ธุรกิจนะผมจะไม่พูดเรื่องอื่นเยอะนะ จะพูดในสิ่งที่เรื่องที่ผมมีความรู้ความชำนาญน้อยที่สุดเนี่ยนะแต่ผมมีเจตนาอันบริสุทธิ์ใจของผมในการที่จะขับเคลื่อนทำไงให้เศรษฐกิจดีขึ้นวันนี้ตั้งแต่แรกแล้วผมนั่ง วันนี้ก่อนออกมานะผมพยายามไอ้ก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาอยู่เนี่ย เสี่ยงนะเสี่ยงนะมาเนี่ยเสี่ยง นะคราวแล้วมาแล้วโชคดีตลาดหุ้นมันขึ้นไง ใช่ไหมนะเอาละผมก็พยายามจะเป็นตัวประกันค้ำประกันสร้างความเชื่อมั่น นะเท่านั้นเองว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ แต่ไม่อยากพูดคำว่ารัฐบาลไม่มีเงินนะผมพูดไปเรื่องโดนด่าเหมือนกัน นะ ถึงแม้จะไม่มีก็ต้องยิ้มสู้ไปก่อนนะ แต่มี นะก็ท้ายสุดก็เหลือแต่ชีวิตอะชีวิตผมอะนะ คงมีค่าพอจะกู้เกื้อใครได้บ้างว่าไปดู นะ ไปฟังอะไรตอนเช้า ข่าวตอนเช้าช่องไหนผมไม่รู้อะ นั่นแหละโอ้ยฟังกันเป็นเรื่องเป็นราว วันนี้เรื่องอะไรแล้วเรื่องที่เป็นข่าวเด่นที่สุดเหรอ ดาราตบกันครับ ใช่ไหม ไม่เห็นมีใครมาบอกวันนี้ ข่าวที่ชอบที่สุดคือ การชี้แจงของตลาดทุน ตลาดหุ้นอย่างเงี้ยไม่มีอะหรือการทำงานของรัฐบาลไม่มีเลยมีแต่ข่าวจับไทยข่าวที่มันไม่ได้ทำให้คนมันพัฒนาไงผมไม่ว่านะมันเป็นเรื่องของการตลาดแต่มันต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำดีอยู่บ้าง นะ สมัยก่อนผมเคยยกอย่างมาแล้วตามล่าหาควายเผือกไอ้ควายพ่อตัวเมีย อะไรวะ เนี่ยเหรอประเทศชาติมันพัฒนาโอเค ใช่เป็นข่าวตลาดคนไทยเป็นอย่างนี้แล้วบอกคนไทยก็ชอบแบบนี้ไงมันก็เป็นพัฒนาไม่เรียนรู้ผมไม่ห้ามไปทำมานะก็ไปบวกอย่างอื่นผมบังคับท่านไม่ได้เพราะสื่อนี้เป็น จรรยาบรรณเป็นเลิศ ผมถามแล้วมันจะแก้ได้ไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องแก้ในเชิงโครงสร้างอะไรก็ตามต้องแก้ต้นทางกลางทางปลายทางไม่ใช่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำไม่พูด นะน้ำมีปัญหาอีกเลย ที่ผ่านมาผมว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำบูรณาการ action plan นะ สั่งเลยทำตามไม่ต้อง action เชิญมานะ แต่ต้องไปทำแผนการอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวหรอกนี่เขาเขียนอะไรมาเนี่ย นี่ยังไม่เข้าเรื่องเขาเลยนะเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์สมคิดบอกว่าโอ้มีคนมารอฟังผมเยอะผมยังไม่รู้ว่าฟังอุดมแต้เจริญหรือว่าฟังนายก เอาละก็ยังมีสาระอยู่ว่างนะ การประชารัฐไม่ใช่ หลายคนบอกประชารัฐไปเอาภาคเศรษฐกิจมาทำไมนี่แล้วมันจะไปตอบคำถามได้ไงคนยากจนได้ตรงไหนไม่เข้าใจที่เขาพูดกันสักอย่างเขาเขียนโครงสร้างมาแล้วเสียเวลาก็ไปเขียนโครงสร้างให้ใหม่ทำอีก อะไร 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 ไม่เคยช่วยอะไรได้เลย รอพอนะ การเมืองก็แบ่งอยู่แล้วนี่มาพระเข้าไปอีกมาอะไรเข้าไปอีก แล้วถ้าตัดสินทางไหนนะผิดทุกทางอ่ะประยุทธ์ผิดทุกทางไม่เลือกไปซ้ายไปขวาเลยนะข้างซ้ายนะพระอาจารย์ประยุทธ์ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยเฮ้ย เคยเป็นทหารอยู่ที่103โน่น ไปบวชพระมาอะไรมาก็รู้จักแค่นั้นแล้วก็ทำบุญมาหน่อยเวลาเจอกันท่านก็โอเคเจตนาดีคงดีอ่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่กลายเป็นอาจารย์ของ3 ป.ไปแล้ว บอกลงทุนตั้งแต่ตอนโน้นเป็นทหารออกเงินให้ไปเรียนหนังสือ เพื่อจะมาช่วยรัฐบาลวันนี้เพราะมันวาดภาพไปขนาดนั้น ผมวางแผนล่วงหน้าเลย30 กว่าปีเลย40 ปีโอ้โหมันสุดยอดเลยนะ มันช่างเขียนไงเขียนนิยายไปเรื่อยๆนะมันก็เรียกว่าเขียนนิยาย